บ่ เกลือ
กินได้แล้ว
กินจนสิเบิด มึงกินจักตอนล่ะเม
ห่วย ซิมกระเพาะมัน กินนำกัน กินนำกัน กิน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนิลุยชาแนลนะคะ วันนี้มีแม่แม่ตายนะคะ เพิ่นมาแต่สวีเดนนะคะ พี่น้องค่ะ ก็เลยพาเพิ่นเข้ามานอนอยู่บ้านสวนนิลุยนะคะ แต่จูนบ่ได้นอนนะคะ เดี๋ยวจูนจะไปเอาของฝากเพิ่น
นอนนะแม่ แม่อีหลีบ่ ก็ถามเนี่ย
นอนเลย จะขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่ามื้ออื่นเดี๋ยวไปเอาผ้าสั่งเขาเจ้าไว้
โอเค เดี๋ยวสิโทรหามื้ออื่น
จ้า กับเมรี่จ้า แม่เราเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
เออพี่
แม่ทักหาหนูเด้อ เดี๋ยวหนูทักหาแม่ก็ได้ เอื้อยเอาพรมเหรอบอ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแม่ต่ายกับนิลุย แล้วก็เมรี่กินข้าวกันนะคะ โอเคนะจ๊ะ บนบ้านหลังใหม่
บ่เกลือ
กินได้แล้ว
กินจนสิเบิด มึงกินจักตอนล่ะเม
ห่วย ซิมกระเพาะมัน กินนำกัน กินนำกัน กิน
แต่ว่าสุดท้ายเรากินอยู่ลวดมือ
เธอไปกินอีหยังกับอันนั่นซัน กับอันอยู่ห้อง อยู่อันบ้านพัก ที่ฉันโทรไป ปลากระป๋อง
โอ้ย ผัดข้าวผัดปลากระป๋องก็เลยนางซิมเขา
ซีมอีกแล้ว ยุย ซีมอีกแล้ว ซีมยังได้เข่าจนเบิดจานที่กูเห็นกูข้อไปนั่นน่ะ
ได้ครับ
นี่เลย
แม่ก่อน
ก่อนนะ หนูกินข้าวแล้วลูก
น้ำปลานี่แซ่บบ่แม่
มื้อแม่ต่ายไปไสต่ออยู่วันนี้หรือว่าจะบินกลับ
มื้ออื่นก็สิลองไปหม่องนั่นหม่องนี่หม่องนั่นวัดโน่นนี่นั่น
เที่ยววัดอีกสักวันหนึ่งวัน
จ้ะ อีหยังวัดอีหยังก็จะบอก
แก่งกระเบา
แก่งกระเบา
ที่เป็นพญานาค
นี่ล่ะไปหม่อง
แต่ถ้าแม่เมือทางนี้แม่ก็แวะอันผาน้ำย้อยก็ได้
เออ พี่อ่านมาแต่ละ
ผาน้ำย้อยแล้วก็เข้าไปเข้าวัดอันของอีดก็ได้ เพราะมันก็บ่ได้ห่างกัน ทางเข้าอัน มันก็ตรงข้ามกัน
ไปเรื่อยๆ แล้วก็
อุ๊ย อุ๊ย
โปรเจกต์แล้วก็บินไปกรุงเทพฯวันที่ 26 แล้วก็แล้ว
วันเสาร์บ่แม่
จ้ะ
มื้อนี้ข้าวเช้าสักวันแล้วจังไป
ก็มึงก็สิพาลาวเก็บเห็ดอยู่นั่นดิ
ตก
มันตก
เห็ดบอกนะ ตัวมันเอาอยู่ในห้าง
เอาอยู่เด้บางแรงหั่น เอาแบบ
นี่ลงไปเก็บนี่มันสิลำบาก
ขี้ตมบ่
เจอ
ก็สิเป็นจื้นก็สิมื่นอีกล่ะ
ลมเนาะ
ล่มอีกล่ะ
แล้วนอนเต็มมื้ออื่นกินข้าวแล้วเราไปเที่ยวต่อ
เอียนอีเอ็มเฮ็ดปากเท่าใดอันยุยเฮ็ดล่าสุด
2,000 เสียแต่ยา
ถ้างามเลยอีเม่คือบ่ไปฉีดนี่ ไปฉีด
เนี่ยดิ
ไปฉีดเข้าตามึงนั่นให้มันพองขึ้นมา
โอ้ย
เอานางก็งามอยู่ ขนาดแม่ตายังเป็น
ผู้ใดว่ามันบ่งาม
ขนาดแม่ตายังว่านางเป็นไอดอล
เอาอีหลี
ย้อนว่าเห็นเมลี่
เห็นแล้วหุ่น
เห็นเมลี่ไปเฮ็ดจมูก
เห็นแล้วเห็นจมูก เห็นแต่ก่อนก็เห็นตอนเฮ็ดเอ้า อันบัดนี้เห็นพี่สาวพอพี่สาวคนที่มานั่นตะกี้เราดังเปครับแต่ได้ เราสิถึกบูเร่มาตลอดชีวิตว่าโอ้ยดังเปดังฮักดังเอียงนะ เราหอดแต่บ่มีดังนิดนึงขึ้นมาแต่สั่ง บัดนี้เราไปเฮ็ดเอ้าเจ้าเฮ็ดเจ้ายังงามมันบอกกันเลยพากันเว้านะเราก็เลยว่าแล้วเจ้าสิทางงามชาติใดเจ้าสิได้เกิดอยู่จังว่างามเดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะก็เลยสั่งไปก็เลยเฮ็ดไปคิดไปมาก็เลยเฮ็ด แต่เราเฮ็ดได้งามเรายัง ใครเนี่ยขึ้นมา
จ๋าสวัสดีค่ะ
เฮ็ดไว้เนี่ยไปบอกเฮ็ดไว้เนี่ย
นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอยู่บ้านของมาดามจุนเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณป้านะคะป้าแดง สวัสดีค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะน้องก้าวสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับคุณลุงนะคะมื้อนี้มาเอาอ่ะ เมื่อคืนนี้อยู่บ้านสวนนิรุยเห็นแนวอย่างแนวกินในเพื่อนนั่น FC มาจากสวีเดนนะคะ ก็คือแม่ต่ายนะคะ ก็เลย วันนี้ก็คือ มาเอาของฝากนะคะ เล็กๆน้อยๆไปให้แม่ตายแล้วก็ตอนนี้แม่ตายกำลังกินข้าวอยู่เบิงไหลสดนั่งอยู่บ้านสวนนิรุยนะคะ แม่ต่ายกำลังกินข้าวอยู่ก็บอกว่า จูนบ่ได้นอนก็ย้อนว่าจูนอยากตื่นแต่เช้าแล้วก็สิมาเอาอันของฝากให้เพื่อนเพราะว่าสั่งข้าวเจ้าไว้นะคะ พี่น้องคะ สั่งข้าวเจ้าไว้ก็เลยเดี๋ยวมาแวะป่าบัดนี้ป้ากับผ้ามานั่งหน้ามังซี มานั่งนั่งก็กินข้าวกินผสม จี้กับปูหลาน จี้กับปูหลานและอีกอย่างหนึ่งนี่ พี่น้องเอ้ยจะเบิ่งโลดขอให้เจ้าเบิ่ง เห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรานะคะ เห็ดไข่บ่แม่นเห็ดห้าวนะคะสิตำนะคะ
ด้วยขึ้น
อยู่กับดูอยู่นะคะ รอแม่ต่ายนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิออกมาเรื่องเพราะว่าเพิ่นสิได้เดินทางกลับเพราะว่า เพิ่นสิได้เดินทางไปทางนครพนมเพราะว่าเพิ่นสิไปไหว้ยวน ไปไหว้ที่แก่งกระเบาก่อนนะคะหมู่บ้านเพิ่นไปไหว้ยวน วัดภูมโน วัดภูมโนรมนะคะ วัดภูมโนรม แล้วก็เพิ่นก็สิ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าสิฮอดอุดรเพราะว่าวันเสาร์แกก็เข้าขึ้นกรุงเทพแล้วนะคะ พี่น้องคะ
ยิ่งไว้พัดออกนี้บ่มีผลบอก
นั่นแหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวจุนสิท้ายให้เบิ่งอีกนะคะ ตอนนี้อยู่บ้านอบอุ่นนะคะ <laughs> โอเคค่ะ จี้
จี้ปู
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหมู่บ้านของมาดามจูนเองนะคะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะ เพราะว่ารถแล่นผ่านไปผ่านมานะคะพี่น้องคะ ตอนนี้เรามารอแม่ต่าย เพราะว่าเพิ่นสิไปทางนครพนมนะคะ แล้วก็เลยมีคุณป้าของจูนก็เลยฝากอดีให้นาง แล้วก็เขาจูนก็ฝากให้นางคือกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเตรียมรอเจอกับแม่ต่ายเลยนะคะ อยู่ใต้สะพานนะคะ เดี๋ยวจะโทรหาแกก่อนนะคะ อ๋อ แม่แวะปั๊ม ปตท. บ่ หนูนั่งถ่ายอยู่หน้าโรงเรียน แม่ซื้ออิหยัง เออ อยู่ใต้สะพาน เพราะว่าแม่สิเลี้ยวมา เออ รถผ่านอยู่ จ้า โอเคค่ะแม่ มาแล้วนะคะ เห็นไฟบ่พี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศ
โอ้ย ถ่ายรูปหน่อย จะถ่ายรูปหน่อย
ไหน จะถ่ายรูปกับหนูเหรอ มา มา
ไลฟ์อยู่เหรอ ทำอะไร
ไม่ได้ไลฟ์ ถ่ายคลิป โชเฟอร์ สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับก่อนนะคะ
โอ้ย เดินทางปลอดภัยเด้อ เดี๋ยวถ่ายรูปกับเพิ่นก่อน โอ้ วิดีโอได้น่ะนะ
วิดีโอกับวิดีโอ โอ้ย จ้ะ
อันนี้
อีหยัง เอามาใส่ โอ้ย
คุณป้าฝากมาให้ ป้า
ป้าหนู
ป้าหนูฝากมาให้ แล้วก็
โอเค ขอบคุณ
ตัวนี้มันสิเป็นอันผ้าคลุมเวลาแม่ขึ้นเครื่อง เวลาแม่หนาว
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ก็เอาให้คุณลุงนำ ผ้าขาวม้า เอามาฝากยายนะ
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ
คิดถึง ให้แม่เดินทางปลอดภัยเด้อ
จังทักหากันเด้อ
เออ เดี๋ยวจะขึ้นไปกรุงเทพฯ พุ่นละ โอเค
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ
โอเค บ๊ายบาย ป้าฝากของให้ โอเค เดินทางปลอดภัย ไปแล้ว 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 ไปเลี้ยงงัวต่อก่อน ซื้องัวมาสี่โต บ๊ายบายแม่ เดินทางปลอดภัยเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญด้วย
เดี๋ยวทักหาเด้อ
จ้ะ ไปไป โอเคค่ะทุกคน หลังจากเข้ามาพ้อ FC แล้วก็คือแม่ต่าย ก็คือแม่ฮักของจูนเองนะคะ พอดีเพิ่นนอนบ้านสวนนิลุย แต่จูนบ่ได้นอน แต่เมื่อคืนเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นอยู่นะคะ พี่น้องอาจจะได้ไปเบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคนเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามนะคะ พี่น้องค่ะ ดีใจ ดีใจมากๆ ขอบคุณแม่มากๆ นะคะ ขอให้แม่เดินทางปลอดภัย ก็อวยพรให้แม่ไปแล้ว แต่ก็ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราคิดถึงนะคะ คำนี้ใส่ได้อีหลีนะคะ ปลื้มปริ่มปิติใจมากค่ะ โอเค คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ บ่มีหยังหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนลด้วย นิลุยชาแนล เมรี่เธอหามาแล้ว ฝากติดตามแม่ต่ายด้วย แม่ต่ายสวีเดนแฟนเพจนะคะ โอเค ขอบคุณที่มาเยี่ยมมายามทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคน บ่ว่าจะเป็นบอสบิ๊ก บอสแพรวนะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ปิดคลิปใต้สะพานลอยหน้าโรงเรียนที่เจ้าของเคยเรียนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอเค ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ